สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เลียบวิภาวดีนะครับซึ่งเขียนโดยคุณกมลศักดิ์ตั้งธรรมนิยม อยู่ในแนวหน้าฉบับวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่าลุยชั้น สิบสี่ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับวันนี้แหละครับวันนี้ วันนี้แหละครับที่คนไทยทุกภาคส่วนเนี่ยจะได้ลุ้นกันอย่างสุดมันนะครับว่ากรรมาธิการ จากสภาโคลิเซียมเกียรติกายที่ประกาศมาตั้งแต่ไกโฮว่าจะยกซุปเปอร์สตาร์ทั้งคณะไปหาความจริงชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลแปดแฉกว่าท่านเทวดาหน้าเหลี่ยมยังอยู่บนวิมานดังกล่าวหรือไม่ กูรูทางการเมืองเนี่ยเขาก็ฟันธงกันทั่วหน้าแล้วนะครับว่านักลุ้นทั้งหลายเนี่ยต่างก็ได้แค่ลุ้นในเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปดังนี้นะครับ ด้านกองเชียร์ของท่านเทวดาทุกคนต่างก็ลุ้นอย่างเชื่อมั่นหากกรรมาธิการจากสภามีโอกาสขึ้นไปถึงชั้น สิบสี่ จริงๆเนี่ย จะได้จ๊ะเอ๋กับรายการจัดฉากแบบผักชีโรยหน้ารอรับอยู่แล้วนะครับ ชนิดนักโทษเทวดาและนักโทษที่ถูกหามมาอยู่โรงพยาบาลดาวแปดแฉกต่างก็จะรับการปฏิบัติตามกฎระเบียบและตามกฎหมายที่เสมอภาคเท่าเทียมกันอย่างสุดเท่เลยทีเดียว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายกองแช่งก็ต้องการจะปิดท่านเทวดาต่างก็ลุ้นกันอย่างมั่นอกมั่นใจเช่นกันนะครับว่ากรรมาธิการเนี่ยคงจะไปจ๊ะเอ๋กับจุดอ่อนและก็จุดบอดของเทวดาอย่างคาหนังคาเขา เพราะว่าเชื่อในทฤษฎีการทำความผิดของมนุษย์ว่าจะต้องมีการทิ้งร่องรอยให้เชอร์ล็อกโฮมเนี่ยตรวจจนพบพิรุธจนได้นะครับ แต่สำหรับประชาชนทั่วไป และก็สื่อทั้งหลาย ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ลุ้นว่าถ้ากรรมาธิการขึ้นไปชั้น สิบสี่ และไปจ๊ะเอ๋อย่างจังบวกกับเทวดาหน้าเหลี่ยมใช้อิทธิพลแหกกฎระเบียบและกฎหมายแล้วมันจะมีอะไรตามมา ว่าก็ว่าแต่ครับ ถ้าเกิดรายการจังและปังจริงเนี่ย สึนามิทางการเมืองลูกใหญ่เท่าภูเขาเลากามันจะตามมาแน่นอนนะครับ สึนามิที่ว่าเนี่ยคงจะถล่มใส่ข้าราชการใส่กรมราชทัณฑ์อย่างสุดแสบในฐานะที่เป็นหนังหน้าไฟ แล้วก็เป็นแพะรับบาปแทนนักการเมืองที่สุดพลิ้วชิ่งแล้วก็เอาตัวรอด แต่สิ่งที่กองเชียร์กองแช่งและประชาชนและสื่อทั้งหลายต่างก็กังวลเหมือนกันคือว่ารายการลุยชั้น สิบสี่ จบท้ายเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นละครน้ำเน่าทางทีวี หลังข่าวที่มีรายการตบและก็จูบหรือที่เรียกกันว่าตบจูบตบจูบและก็ตบจูบนั่นแหละครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือจบลงแบบไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นแหละครับ